ผมขอทานบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกกับฟักก็ได้ครับ
ผักแกล้มก็มีอร่อยมากครับอาจารย์ประสานครับ รองศาสตราจารย์ดรประสานนะครับจะเอาไปเลี้ยงบ้างก็ได้นะครับอาจารย์เรวดีอาจารย์ฟองเกิดแก้วคุณยุวดีท่านนิยมมีชัยนะครับนาวาโทวิชิตชูเมืองนะครับ ลองเอาไปเลี้ยงหรือว่าถ้าอยากทานก็สั่งทางเฟซทางไลน์ได้นะครับติดต่อทางโทรศัพท์โดยตรงนะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอเดี๋ยวขออนุญาตชิมอีกนิดนึงครับ กรอบ กรอบเหมือนกระดูกหมูอ่อนๆนะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเสก ให้เข้าไปในท้อง อร่อยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ใน Facebook ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจใน Facebook ด้วยนะครับถ้าท่านชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามหรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็เหมือนมาลัยสวรรค์นะครับที่จะมอบให้กับดีเจวิเชียร ด้วงพริมผมทุ่มเทเสียสละเวลามีค่าที่จะบุกเบิกพัฒนาในการทำคลิปวิดีโอในการถ่ายทำสืบเสาะค้นหาว่าของดีหัวไทรเรากลุ่มสมาชีวะสมาชีพหัวไทรเรามีที่ไหนบ้างอย่างไรก็จะพยายามสืบค้นแล้วก็จะพยายามไปถ่ายทำเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นตัวอย่างได้ขยายผลได้ต่อยอดแล้วก็ได้ศึกษาได้เติมเต็มในส่วนของการประกอบอาชีพสัมมาอาชีวะนะครับนี่คนนี้ครับโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยทุกคนคงรู้จักดีถ้ามาเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรก็จะมีน้ำเต้าหู้จำหน่ายตั้งแต่ขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่แล้วก็น้ำฟักทองเชื่อมด้วยอร่อยคุณภาพนะครับที่หลาดริมคลองหัวไทรโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยใช่ไหมโกจุกกดไลค์หน่อยโชว์ตัวหน่อยนี่สุดยอดมากๆครับนี้ตัวเมียนะครับคุณผู้ชมครับดูปิ้งมันครับดูปิ้งที่กระดองนะครับโอ้โหสามารถเก็บ ลูกเก็บไข่ได้เยอะเลย
นี่เริ่มจะท้องแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันเริ่มร่นตัวนี้ออกมา
เริ่มตั้งท้อง โอเคครับ
แล้วปิ้งเขาจะอ้วนๆหน่อย
สุดยอดมากๆเลยนะครับเริ่มตั้งท้องแล้ว
ที่ตลาดเราก็แก่เลย ดีมากเลยตั้งวางเลย ผักทุกอย่าง ที่เราปลูกมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้สัญจรพาคุณผู้ชมนะครับมาที่บ้านเลขที่ 78 หมู่ที่ 3 ตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับอยู่บนเส้นทาง ถนนทางหลวงหมายเลข 4012 นะครับ ที่บ้านเจ้าของบ้านแห่งนี้ก็ชื่อว่าคุณธนิการศรีรินนะครับคุณธนิการศรีรินนะครับคุณผู้ชมครับ รายการวิถีธรรมพร้อมที่จะนำเสนอพร้อมที่จะส่งเสริมการประกอบสัมมาอาชีวะเพื่อที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ มายังคุณผู้ชมนะครับจะได้เป็นแนวทางนะครับจะได้เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างต่อยอดในการที่จะประกอบอาชีพหรือประกอบสัมมาชีวะนะครับขึ้นชื่อว่าปูนาแล้วทุกคนจะต้องเคยเห็นจะต้องรู้จักจะต้องได้รับประทานปูนา ปูนาขาเกนะครับตามเนื้อร้องนะครับเพราะฉะนั้นปูนาเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ปูนาเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของพี่น้องนะครับ ของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับสามารถสร้างรายได้นะครับบางคนก็บอกว่าสร้างรายได้ 6-7 หลักทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับประชากรหรือว่าพลเมืองในประเทศไทยนะครับนิยมบริโภคปูนาท่านรู้ไหมเดือนหนึ่งนะครับเดือนละประมาณ45 ล้านตัวนะครับเดือนละ45 ล้านตัวในการบริโภคปูนาปูที่อยู่ในนาที่เราไปหาตามทุ่งนาที่เขาทำไร่ทำนาแล้วก็มีปูนานะครับประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเราก็นำ เป็นสินค้านำข้าวแต่ละปีเสียดุลการค้านะครับก็บอกว่านำข้าวปูนามีมากกว่า25 ล้านตัวต่อเดือนนะครับ25 ล้านตัวต่อเดือนนั่นคือเสียดุลการค้าที่เรานำเข้ามาเพราะผลิตในประเทศไทยไม่เพียงพอต่อการบริโภคนะครับที่สำคัญ ปูในนานะครับปูที่อยู่ในนาในธรรมชาตินะครับเริ่มมีจำนวนลดน้อยถอยลงจากการประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมนะครับทำนาเมื่อทำนาแล้วจะต้องฉีดยาฉีดสารเคมีทำลายวัฏจักรวัฏพืชทำลายการขยายพันธุ์ของปูนานะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้น วิวัฒนาการของมนุษย์คนเราก็เอาชนะธรรมชาติได้อีกรูปแบบหนึ่งก็การพัฒนาระบบการเลี้ยงปูนามาเป็นการเลี้ยงปูนาน้ำใสนะครับขึ้นมาทดแทนในการนำปูนาเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของนะครับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ชื่อว่า ฟาร์มสุขนิยมนะครับสุขนิยมทานแล้วก็อร่อยแล้วก็มีความสุขแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำดำเนินรายการโดยดีเจวิเชียร นุ่งพริมดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสาแล้วก็ดีเจหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของฟาร์มสุขนิยมนะครับชื่อว่าธนิการศรีรินตามผมมาดูคุณผู้ชมครับแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ชื่อแม่พันธุ์ปูกำแพงสายพันธุ์กำแพงใช่ไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่แม่พันธุ์นะครับเพิ่งลอกคราบได้ไม่กี่วันนะครับนี่คุณผู้ชมครับ ภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้เป็นปูทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับคุณผู้ชมครับที่ลอกคราบแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่หลังจากลอกคราบแล้วนะครับก็ได้เก็บไว้เหมือนกับสตาฟไว้ดูนะครับสวยงามสวัสดีครับ เจ้าของฟาร์มสุขนิยมนะครับคุณท่านธนิการศรีรินนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณธนิการครับไม่ทราบว่าได้มีแนวความคิดทิศทางในการ เลี้ยงปูนานะครับเลี้ยงปูนาในน้ำใสนะครับเกิดแนวความคิดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่และก็เอาสายพันธุ์มาจากไหนขบวนการขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยว เชิญนะครับช่วยอธิบายคุณผู้ชมให้เข้าใจหน่อยครับ
ยินดีค่ะ ค่ะก็คือเริ่มต้นเนี่ยเป็นโดยหลักแล้วคือเราเป็นคนชอบทานปูนาอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะมันปูนะคะครอบครัวก็มาจากที่บ้านรามก็ส่วนใหญ่ก็จะหาปูมาทานได้อยู่เรื่อยๆหลังๆเนี่ยเริ่มจะหาปูทานยากแล้วนะคะแล้วก็เลย เอ๊ะจะทำยังไงดีเราก็อยากทานปูด้วยแล้วก็บางทีมันอาจจะมีเชื้อโรคบ้างหรือว่า มันอาจจะ มียาในการที่จะใช้สารเคมีในการ ทำนานะคะก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีถึงจะ ได้ทานปูได้อร่อยปลอดภัยแล้วก็ได้ทานบ่อยๆนะคะก็เลยได้ความคิดมาแล้วเราก็ไปหาใน search ใน Google ก็เลยกลายเป็นว่าเรารู้จักการเลี้ยงปูนาเกิดขึ้นค่ะ
ครับ แม่พันธุ์นี้เอามาจากไหนครับ
ก็แม่พันธุ์เนี่ยเรามีฟาร์มแม่ฟาร์มอยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอนาหม่อมค่ะ
อำเภอนาหม่อมนี่ตัวหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เขาขายเป็น พ่อปูเป็นปูคู่นะคะ
ครับ
ตัวผู้กับตัวเมียก็จะคู่ละ80 บาทค่ะ
คู่ละ80 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วทีนี้เมื่อเอามาเพาะมาเลี้ยงแล้วนะครับใช้กระบวนการขั้นตอนในการผสมพันธุ์กันยังไงครับ
ใช่ ค่ะก็คือก่อนที่เขาจะผสมพันธุ์เนี่ยก็จะจริงๆ2-3 เดือนนี้ก็เริ่มที่จะเกเรได้แล้วนะคะ 3 เดือนก็จะเริ่มผสมพันธุ์ได้แล้วเขาก็ก่อนที่จะผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะต้องลอกคราบก่อนนะคะเวลาเราเปลี่ยนน้ำในบ่อในกระชังเนี่ยมันก็จะลอกคราบพอเขาเริ่มจะลอกคราบแล้วเนี่ยก็จะเริ่มที่จะผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ก็โดยที่ตัวเมียจะเป็นตัวเลือกตัวผู้เองนะคะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ก็เขาเลือกตัวผู้แล้วก็เขาก็ จับตัวผู้มาแล้วก็พลิกตัว
อ๋อ
นะคะตัวผู้อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ตัวเมียอยู่ข้างบน
ตัวผู้สมยอมนะครับตัวผู้โดนข่มขืนว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง <laughs> ใช่ค่ะถ้าตัวผู้ไม่แข็งแรงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตคือตายเลยนะคะก็คืออาจจะโดนเนื่องจากว่าสำลักน้ำเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำนะคะแล้วก็บางตัวก็อาจจะแบบว่าเขาอาจจะไม่แข็งแรงด้วยตัวเขาเองด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าโดนดูดน้ำเชื้อจากตัวเมียไปหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บเขาก็
<laughs> อ๋อ อ๋อครับ อืมครับ อ๋อ
สัก2-3 เดือนเขาก็เริ่มที่จะตั้งท้องเวลาตั้งท้องตัวเมียก็จะดูง่ายๆเขาก็จะยืนเขย่งขาอยู่ให้เหนือน้ำเพื่อที่ไม่ให้ตะปิ้งเขาเปียก
ครับ อ๋อ ครับ
นะคะแล้วก็เขาก็จะ2-3 เดือนเขาก็เริ่มที่จะมีลูกพอลูกก็เริ่มที่จะพอคลอดออกมาเขาก็กลับเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในกระชังได้เหมือนเดิม
อ๋อครับผมครับ ก็สรุปว่าตัวเมียเป็นคนข่มขืนตัวผู้
<laughs>
นะครับให้ตัวผู้หงายท้องแล้วก็ปล่อยน้ำเชื้อมานะครับ
ทำนองนั้นค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
วงจรชีวิตวงจรธรรมชาติของการผสมพันธุ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวหนึ่งก็จะมีไข่ประมาณสักกี่ตัวล่ะครับ
ก็ประมาณ300 ถึง 400ตัว
300 ถึง 400นะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ2 ถึง 3 เดือน
ใช่ค่ะ
จึงจะเอามาแปรรูปได้
ใช่ค่ะค่ะก็คือ2-3
สมบูรณ์เต็มที่นะครับ
เดือนก็จะกินได้ทั้งตัวละ
กินได้ทั้งตัว
ใช่ค่ะเพราะเขายังตัวยัง กระดองอะไรแขนขาเขายังนิ่มอยู่ยังไม่แข็งมากอะค่ะค่ะ
อ๋อครับ ครับก็แปรรูปได้เอาไปทอดกรอบเป็นสามรส
ทอดกรอบสามรสค่ะใช่
ก็มีแคลเซียมมีโปรตีนใช่ไหมครับ
ดีมากๆเลยค่ะแคลเซียมสูงเลยค่ะ
โอ้โห แคลเซียมสูงนะครับตลาดเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ค่ะใช่ ตอนนี้ปูจริงๆผลิตไม่ทันนะคะอย่างที่ทางพี่วิเชียรแจ้งไปเมื่อกี้ว่า
ครับ
เรายังต้องนำเข้าปูจากต่างประเทศอยู่ที่เวียดนามอะไรเงี้ยเรายังต้องนำเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าเสียดุลการค้าก็เลย
อ๋อครับผม โอ้ครับเสียดุลการค้า อือหือ
เราผลิตไม่ทันจริงๆค่ะตอนนี้ค่ะก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดมากค่ะ
ครับ โอ้ ครับครับขอบคุณมากครับ ครับคุณผู้ชมครับ
เออ
นี่ปูนะครับปูนาตัวเมียนะครับดูกระดองใหญ่ๆนี่ใช้สำหรับเก็บลูกนะครับที่อุ้งกระดองเขาเรียกว่าปิ้งนะครับหลังจากผสมพันธุ์แล้วไข่มันจะอยู่ในท้องในตัวของปูในท้องแล้วก็ค่อยๆออกมาเมื่อมาเป็นลูกแล้วเขาอยู่ในกระดองหรือในปิ้งเนี้ยครับคุณผู้ชมครับนี่ปูที่ลอกคราบมานะครับ ก็จะเป็น สายพันธุ์นี่สายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์กำแพง
สายพันธุ์กำแพงนะครับคุณผู้ชมครับสายพันธุ์กำแพงซึ่งปูนามีหลายสายพันธุ์อย่างเช่นสายพันธุ์กำแพงปูพันธุ์น้ำตกปูพันธุ์น้ำตกก็ชอบอยู่ในน้ำตกน้ำไหลนะครับแล้วก็ปูสแหม ปูสแมบ้านเราเขาเรียกว่าเปียวใช่ไหมครับเปียวบ้านเรานะครับที่ก็เอาไปตำส้มตำไส้ปูนะครับปูเค็มประมาณนี้นะครับซึ่งเปียวนี่ชอบอยู่ในน้ำกล้อยนะครับน้ำกล้อยน้ำกล้อยน้ำเค็มนิดๆประมาณนี้ครับนะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นปูตัวผู้นะครับซึ่งกระดองจะไม่เหมือนกันนะครับนี่กระดองจะเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ว่ากล้ามจะใหญ่กล้ามใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรเรานะครับซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยได้รู้จักไม่รู้นะครับในการประกอบอาชีพสัมมาชีวะนะครับเดี๋ยวเราจะไปชม ในบ่อที่เขาได้จัดเตรียมไว้นะครับในแอ่งที่จัดเตรียมไว้นะครับที่เลี้ยงกันอยู่ในขณะนี้นะครับตามผมมาดูนะครับไม่ใช่บ่อกระชังนะครับมันจะ
ชมครับกระชังนะครับ
ซ่อนอยู่ในเนี้ยครับมันจะซ่อนอยู่แล้วก็จะมีน้ำออกซิเจนนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่ครับเห็นแล้วปูจ๋าปูอยู่สบายดีไหมล่ะปูขยายพันธุ์ได้ทีละกี่ฟองละปูนี่ครับคุณผู้ชมครับสายพันธุ์กำแพง นี่นะครับไม่ใช่วงดนตรีกำแพงนะครับนี่เป็นพันธุ์ปูนะครับเอามาจากอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา นะครับถามต่อว่าจังหวัดสงขลาอำเภอนาหม่อมที่เขาผลิตเพราะฟาร์มพันธุ์ปูนี้มาจากไหนก็มาจากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเอามาจากไหนก็เอามาจากในท้องทุ่งนานะครับจากธรรมชาติมาจำลองเป็นเลี้ยงปูน้ำใสก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับจะต้องมีน้ำอย่างนี้ครับจะต้องมีน้ำออกซิเจนนะครับแล้วก็ปูถึงฤดูนะครับฤดูหน้าฝนปูก็จะขยายพันธุ์แต่ถ้ารอให้ฝนตกรอถึงฤดูหน้าฝนมันก็นานแสนนานด้วยวิธีการหลอกธรรมชาติหลอกปูปูมันไม่รู้หรอกว่าฝนตกจริงฝนตกปลอมแต่พอเมื่อมี ใช้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับใช้อย่างนี้มันเข้าใจว่าฝนตกนะครับมันก็เลยต้องผสมพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับนี่สายพันธุ์กำแพงสายพันธุ์กำแพงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่สุดยอดมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจตัวใหม่นะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมสนใจ จะมาศึกษาเติมเต็มได้นะครับที่ฟาร์มสุขนิยมนะครับคุณธนิการศรีรินนะครับอยู่บ้านเลขที่78หมู่3ตำบลหน้าสตนนะครับ ก่อนถึงแยกหน้าศาลนะครับถ้ามาจากทางทิศตะวันตกนะครับข้ามสะพานจากทิศตะวันตกมุ่งหน้าสู่ทางทิศตะวันออกนะครับอยู่ขวามือนะครับคุณผู้ชมครับติดต่อได้ที่คุณธนิการนะครับศรีรินเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับคุณผู้ชมครับจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ถ้า ท่านที่สนใจอยากจะมาเติมเต็มหาความรู้ในการ เปิดนะครับเปิดเลี้ยงเป็นฟาร์มปูนานะครับคุณผู้ชมครับนี่ ก็ปูนาตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับซึ่งในทุ่งนาก็หายากแล้วด้วยผลพวงจาก การปลูกข้าวนะครับที่ต้องใช้สารเคมีนี่หลังจากที่แยกมาแล้วเป็นตัวเล็กๆนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนตัวอะไรเลยนะครับนี่ครับ
คุณผู้ชมครับ
หลังจากนั้นแล้วก็ต้องแยกกันนะครับถ้าตัวเล็กมากมาอยู่รวมกับตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวจะโดนกินนะครับตัวใหญ่ก็จะกินตัวเล็กนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอยู่ในกะละมังนะครับเอามาแยกกันนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตัวเล็กมากนี่ครับต้องเอาใบ ตาลใบตะโนดนะครับเอามา นั่นไว้นะครับเอามาวางคลุมไว้
กำลังกินมะพร้าว
นี่
อยู่
ปูอาหารของปูก็มะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับตัดเป็นชิ้นๆเขาจะคาบไปกินตรงไหนก็สุดแล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ก็คงจะหา มุมที่สงบหน่อยแล้วครับคาบไปแล้วคาบไปแล้ว ครับคุณผู้ชมครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นี้จะน่าจะเป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวผู้ใช่ไหมสังเกตกล้ามใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมครับตัวผู้ ตัวเมียก็จะกล้ามเล็กนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ
ทีนี้
ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายในชีวิต
โกเปิดเลยก็ได้ค่ะ
ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายในชีวิตข้าอยู่ของข้าดีๆมาเขี่ยมาตักข้าอย่างนี้ได้ไง <laughs> นี่มันจะไปซ่อนอยู่นะครับจะไปซ่อนอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ตัวนี้เขาเพิ่ง
นี่ครับนี่ครับ
เออเขากลัว
นี่ครับคุณผู้ชมครับ หนีไปแล้ว
หนู
นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็ใหญ่นะครับกล้ามก็ใหญ่มากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ตัวเมียนะครับคุณผู้ชมครับดูปิ้งมันครับดูปิ้งที่กระดองนะครับโอ้โหสามารถเก็บ ลูกเก็บไข่ได้เยอะเลย
นี่เริ่มจะท้องแล้วอะค่ะเพราะว่ามันเริ่มร่นตัวนี้ออกมา
เริ่มตั้งท้อง โอเคครับ
แล้วปิ้งเขาจะอ้วนๆหน่อย
สุดยอดมากๆเลยนะครับเริ่มตั้งท้องแล้ว
ดำๆติดอยู่เลยแล้วก็รับรองถึงความสะอาดได้เลย
อ๋อเป็น ครับกระบวนการขั้นตอนเลี้ยงปูนาในน้ำใสนะครับก็คุณธนิการศรีรินนะครับให้เกียรติทีมงาน รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะขยายผลสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่ ต้องการที่จะ เก็บเกี่ยวความรู้ในการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็จะได้นำไปต่อยอดนะครับไปขยายผลต่อ เมื่อเรารู้ขบวนการขั้นตอนเลี้ยงแล้วรู้แม่พันธุ์แหล่งที่มาของแม่พันธุ์แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองชิมทานดูนะครับว่าปูนาแปรรูปรสชาติจะเป็นอย่างไรตามผมมาดูนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดู
หม้อปูผัก
หม้อปูนี่ค่ะ
เป็นหม้อปู
นี่หม้อปู
อ๋อมันใช่ไหมมอบหมายถึงว่าเรา
หม้อคือว่าทั้ง
มา
ตัก
ตัวค่ะทั้งตัว
ตั้งตัวหม้อ
ทั้งตัว
แล้วก็เอามาบด
โอ
เสร็จแล้วก็มาคั้นน้ำออกแล้วก็ค่อยเอาเนื้อมันใส่ลงไปค่ะ
้ คั้นน้ำ นี่แกงกะทิ
แล้วมีมันปูย่างมันปูล้วนๆ
มันปู มันอยู่
อ๋อมีมันปู
เดี๋ยวไปดูใน
ไปแปลมาก่อนเดี๋ยว
โอ้โหคุณผู้ชมครับแปรรูปได้เยอะแยะนะครับหม้อเป็นมันปูแล้วนี่ก็หลังจากที่เลี้ยงแล้วถึงเวลาประมาณ3
นี่เป็นปูหน้าเรา
เดือนก็จะตัวขนาดนี้
เป็นควบปูหน้า
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวใหญ่กว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับตัวใหญ่กว่านี้เพราะว่าจะต้องเอากระดองออกนะครับแล้วก็เอาโน่นเอานี่ออกแล้วก็ในที่สุดก็พอทอดแล้วมันจะเหี่ยวย่นลงมามันจะกรอบนะครับเนื้อมันจะย่นลงมานะครับเดี๋ยวผมจะลองทานให้ดูนะครับว่าโชเล่ก็โชเล่จะสู้ได้ไหมนะครับ
อร่อย
ลองทานให้ดูว่ารสชาติกรอบอร่อยหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรากับโกจุกนะครับ เราจะมาชิมให้คุณผู้ชมได้น้ำลายไหลเล่นๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับ
มันเป็นมันมีเกียน
อร่อย
อร่อย
กดใจโชเล่หน่อยอร่อยจริงๆครับไม่ใช่โม้ กรอบครับคุณผู้ชมครับกรอบ กรอบอร่อยเป็นปู3รสชาตินะครับ หวานมันเค็มออกเค็มนิดๆแล้วก็มันๆแล้วก็ คุณภาพของโปรตีนแคลเซียมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับโกจุกกินบ้างโกจุก
ยังมีไล่เมนูมีเกียนนะเดี๋ยวไอ้หนูแนะนำเลย
นี่ครับ คุณผู้ชมครับ คุ้มเลยมางานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เราจะพูดเลย
อยากมาถ่ายที่นี่ทุกวันเลยจะได้ชิมฟรี เป็น รสชาติที่ กรอบ อร่อยนะครับเป็นสามารถทานได้หมดทั้งตัวเลยนะครับ กรอบแล้วก็จะเป็น3รสรสออกหวานนิดๆออกเค็มแล้วก็ออกยังไงอีกโกจุกช่วยบรรยายมั่งกินอย่างเดียวคนนี้ไม่
ละลายแล้ว
อร่อยบอกไม่ถูก
พูดถึง อร่อยบอกไม่ถูกโกจุกว่าอร่อยเดี๋ยวชิมอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอด ถ้าท่านสนใจนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านสนใจจะบอกให้ก็สามารถที่จะไปซื้อหาได้ที่ลาดริมคลองหัวไซลาดริมคลองหัวไซนะครับมีทุกวันอาทิตย์
ส่วนถนนคนเดินครับส่วนถนน
โซนถนนคนเดินหลังอาคารราชพัสดุนะครับเดิน ไปเดินมาท่านก็จะเห็นว่านะครับมีป้ายฟาร์มสุขนิยมนะครับอร่อยนะครับหากินยากท้องตลาดไม่มีนะครับเดี๋ยวจะขึ้น เบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้าท่านสนใจจะสั่งไปฝากญาติพี่น้องจะเป็นของฝันอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ขายยังไงครับ เจ้าของฟาร์ม
ค่ะตอนนี้จะขายเป็น ถุงละ50 บาทค่ะ
ถุงละ50 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถุงละ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสภาพได้จางเลื่อนเวียน
ยังแปลสภาพได้เยอะ
มีอะไรมั่งหนูไอ้หนูแนะนำ
ค่ะ อันนี้ ก็จะเป็นน้ำพริกนรกปูนานะคะเดี๋ยว
อ่า
น้ำพริกนรกปูนาโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก
มีให้ชิมด้วยนะคะ แล้วก็
อันนี้
สำหรับคนชอบปลาร้าก็เป็นแจ่วบองมันปูนาก็มีค่ะ
นาน
แจ่วบองมันปูนาโอ้โหแปรรูปได้เยอะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ ที่อร่อยที่ขายได้แบบ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่แปรรูปแล้วนี่เขาเรียกอะไรครับสองในนี้ครับเป็น
ค่ะ อันนี้จะเป็นมันปูค่ะ
มันปูครับคุณผู้ชมครับคลุกข้าวร้อนๆ
ค่ะ มันปู
กินกับกี้ตายบ้านเราไปเจียนเด้อ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแกงคั่วมอบปูค่ะ
แกงคั่ว ม็อบปูนะครับ
ไม่ใช่ม็อบนะคะม็อบมอบ
มอบ
มอบ
ไม่ใช่ม็อบไอ้นุ่มประท้วงนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับน่ารับประทานนะครับคุณผู้ชมครับ มันเยิ้มเลยคลุกข้าวร้อนๆนะครับ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ที่แปรรูปแล้วแปรรูปเขาเรียกปูสามรสใช่ไหม
ใช่ค่ะปูสามรสนะคะกินได้ทั้งตัวเลยแคลเซียมสูงมากค่ะ
อ๋อ น่ารับโอ้โหน่ารับประทานมากครับแล้ว ทุกตลาดนัดนะครับที่หลาดริมคลองหัวไทรนี้เอาไปจำหน่ายทุกนัดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ไปทุกนัดเลยค่ะแล้วก็เป็นสินค้าที่ไปไวมากค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะให้รีบมากันนะคะแล้วก็มันปูแล้วก็จริงๆเราทำหลนปูด้วยนะคะ
ไปทุกนัด โอ้ ครับ ครับหล่นปูถ้าท่านมาช้าก็หมดอดเลยนะครับอดเลยโอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราชิมกันต่อยังกระบวนการชิมยังไม่สิ้นสุดนะครับยังไม่รู้แท้จริงว่าอร่อยหรือเปล่านะครับถ้าสนใจก็มาได้ที่หลาดริมคลองหัวไทรทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับบ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไปท่านสามารถที่จะโทรสั่งไว้ก็ได้นะครับยินดีส่งทางเฟซทางไลน์ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีส่งทางเฟซทางไลน์เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับโกจุกกินไม่พูดอะไรเลยนะครับอร่อยมากเดี๋ยวผมขอทานบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
มอบกับพักก็ได้ครับ
ผักแกล้มก็มีอร่อยมากครับอาจารย์ประสานครับ รองศาสตราจารย์ดร.ประสานนะครับจะเอาไปเลี้ยงบ้างก็ได้นะครับอาจารย์เรวดีอาจารย์ฟองเกิดแก้วคุณยุวดีท่านนิยมมีชัยนะครับนาวาโทวิชิตชูเมืองนะครับ ลองเอาไปเลี้ยงหรือว่าถ้าอยากทานก็สั่งทางเฟซทางไลน์ได้นะครับติดต่อทางโทรศัพท์โดยตรงนะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอเดี๋ยวขออนุญาตชิมอีกนิดนึงครับ กรอบ กรอบเหมือนกระดูกหมูอ่อนๆนะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเสก ให้เข้าไปในท้อง อร่อยไม่ใช่โม้ไม่ใช่สมรัก
กินน้ำพริกมา น้ำพริกปูนานรก
น้ำพริกปูนานรกต้องใช้ผัก
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองทำแกงหมูแกงคั่วด้วยนะ
อร่อยมากคุณผู้ชมครับอร่อยจริงๆ
เอาแกงกล้วยดีกว่า
แกงคั่ว อร่อย สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ
เอาไปยัน
นี่คุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะชิมให้ดู อร่อยไม่ใช่โมง
พี่เย็นนี่มันปู
มันปูโอ้โห
กินกับทุกตัวลูก
ส่งมาก็กินทั้งนั้นนะครับนี่ครับมันปู กินกับถั่วพลู
ธรรมดาพี่เย็นมันปูมันต้องกินกับขี้ตายใช่ไหมครับ
ใช่ ธรรมดาจะกินที่ตายแต่มันข้าวกัน
ใช่ครับ ใช่
บางเอิญที่ตายห้ายาก
ยากครับเนี่ยก็สามีนะครับก็เริ่มปลูกกันไหม
ก็เลยกินกับถั่วพลูนะครับคุณผู้ชมครับ ถุงละ10 บาทไม่แพงนะครับว่าจะเลี้ยงได้ขยายพันธุ์มาถึงขนาดนี้นะครับเลี้ยงดูแลอนุบาล
โอ้พี่เชียนยังไม่กินน้ำพริกนรกปูที่
น้ำพริกนรกกูก็มีลาวอีกจ้ะยิ้มแทนก้าวแน่นอน
กินกับพักพี่เชียน มาทีนี้อิ่มกับอิ่ม
อันนี้ปลาย่าง
คลิปนี้
โอ้มีปลาย่างด้วย
กินล้วนๆ
ปลาย่างปู
คนส่งก็มีหน้าที่ส่งมาคนกินก็มีหน้าที่กินไป อร่อยครับคุณผู้ชมครับอร่อยมาก
ปลาย่างปูพี่ยันมีลาว
ปลาย่างปูมาอีกแล้วโอ้โห
ปลาย่างปูมีลาวโอ้ สุขใจที่ได้มาสุขนิยมความ
สุดยอด สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับเจ้าของฟาร์ม สุขนิยม ให้เกียรติทางรายการนะครับกับโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
พี่เจียนเลยครับ แพ็กกิ้งก็
นี่ packing นะครับ
สวยงามมากครับสวยงาม
น้ำพริกนรกปูนานี่ครับคุณผู้ชมครับ
แพ็กกิ้งก็สวยงามมากเลย
น้ำพริกนรกปูนานี่ต้องยี่ห้ออย่างนี้นี่
แพ็กกิ้งสวยงามมากเลย
packing ได้สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับนี่ส่งทางเฟซทางไลน์ได้นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆครับน้ำพริก แจ่วบอง มันปูนา
จากสุขนิยมฟาร์ม
สุดยอด โอ้นี่ครับสุขนิยมฟาร์ม จากที่เราเสียดุลการค้าสั่งปูนาจากต่างประเทศตอนนี้แกงคั่วม็อบ ปูนาก็มาแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้มีน้ำกินด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทางคุณธนิการศรีรินนะครับเจ้าของฟาร์ม สุขนิยมนะครับซึ่งมากัน2คนกับโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยนะครับจำหน่ายน้ำเต้าหู้
เรายังกินไม่หยุด
น้ำฟักทองปั่นที่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้รับการสนับสนุนจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับก็จำหน่ายลูกเป็ดลูกไก่อาหารสัตว์อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเครื่องมือทำการเกษตรนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0841 815 0841 815 นะครับขจรเกียรติฟาร์มอยู่บนถนนติดกับทางหลวงหมายเลข 4012 นะครับติดกับร้านคนเท้าฝั่งตะวันออกนะครับอยู่ที่ตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ด้วยนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ใน Facebook ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจใน Facebook ด้วยนะครับถ้าท่านชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามหรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็เหมือนมาลัยสวรรค์นะครับที่จะมอบให้กับดีเจวิเชียร ด้วงพริมผมทุ่มเทเสียสละเวลามีค่าที่จะบุกเบิกพัฒนาในการทำคลิปวิดีโอในการถ่ายทำสืบเสาะค้นหาว่าของดีหัวไทรเรากลุ่มสมาชีวะสมาชีพหัวไทรเรามีที่ไหนบ้างอย่างไรก็จะพยายามสืบค้นแล้วก็จะพยายามไปถ่ายทำเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นตัวอย่างได้ขยายผลได้ต่อยอดแล้วก็ได้ศึกษาได้เติมเต็มในส่วนของการประกอบอาชีพสัมมาอาชีวะนะครับนี่คนนี้ครับโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยทุกคนคงรู้จักดีถ้ามาเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรก็จะมีน้ำเต้าหู้จำหน่ายตั้งแต่ขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่แล้วก็น้ำฟักทองเชื่อมด้วยอร่อยคุณภาพนะครับที่หลาดริมคลองหัวไทรโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยใช่ไหมโกจุกกดไลค์หน่อยโชว์ตัวหน่อยนี่สุดยอดมากๆครับนี่ครับเมนูเด็ดๆของปูนะครับปูที่แปรรูปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแจวบ่องน้ำพริกนรกปูนานะครับนี่ครับนี่ผลิตภัณฑ์ที่น่ารับประทานนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆเลยนี่ครับโกจุกการันตีเลยนะครับโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยบอกว่าอร่อยมากนะครับไม่เสียทีที่รอคอยไม่เสียทีที่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอคลิปนี้มันปูหม้อปูก็มีนะครับน้ำพริกนรกน้ำพริกแมงดาแล้วก็ หม้อปูนานะครับแจ่วบองก็มีเยอะแยะนะครับคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ตัวมันยังเล็กจัง
ตอนที่เอา
เหมือนมัน
มามีตัวเท่านี้ไหม
เหมือนกับมัน ตัวเท่าที่มันขึ้นที่กำแพงที่วันแรกที่เขาทำนี่ไหมหนู
ยังมีลูกอยู่เลย ตัวเล็กกว่าค่ะนี่ตัวเล็กกว่า
แต่ว่าวันนั้นเรามองไกลนะ
น้องว่ามัน เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีอยู่ไหมอ่ะมันมีลูกอยู่เลย
ที่มันหนี